วัดท่าเจดีย์นะคะอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี เขาบอกว่าที่นี่จะได้เที่ยวเหมือน7ประเทศเลยนะคะนับแล้วถ้าจะเกิน อันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะคะรูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์ นี่มา ในศาลานะคะมากราบขอพร หลวงพ่อ อันที่3นี่นะคะ ออสเตรีย มีเทพทันใจนะคะ สถานที่วัดก็ติดท้องนาแล้วก็ติดคลองติดแม่น้ำ ก็มีมาขอพรไอ้ไข่ด้วยนะคะ ไอ้ไข่วัดท่าเจดีย์ อันนี้พระประธานในอุโบสถนะคะมาร่วมบุญกันได้นะคะยังไม่เสร็จเรียบร้อยดียังมีปิดทองนะคะเพื่อจะสร้างโบสถ์ ให้เรียบร้อยอันนี้ก็คือมีภาพฝาผนังอยู่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ พอจากออสเตรียก็มาฮอลแลนด์นะคะ เวลเมลฮอลแลนด์ ตอนนี้มีพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะคะหน้าพระอุโบสถ อันนี้เป็นพระธาตุอินแขวนนะคะ พม่า ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นเมอร์ไลออน สิงคโปร์นะคะ อะโตเมียมนะคะเบลเยียมแล้วก็เทือกเขาเอล อันนี้หอไอเฟลฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็หอนาฬิกาอังกฤษ หน้าวัดที่เราเห็น ตรงนี้ก็อาจจะเป็นกราบ ขอพรปิดทองลูกนิมิตนะคะลูกแรกจะอยู่ในโบสถ์ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ
ทำบุญถวายกระเบื้องเครื่องมุงเครื่องบังหลังคาอุโบสถเลยนะคุณโยมนะ
ตรงนี้จะเป็น อาไข่ไอ้ไข่นะคะ บูชาด้านหน้า
ก็แผ่นละ5 บาท 10 บาททำบุญได้ตามกำลังขออนุโมทนาสาธุ
นี่ท้าวเวสสุวรรณ
กับญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล กับญาติโยมผู้ใจดีทุกคน
ไหว้ไอ้ไข่ ส่วนตรงนั้นก็จะมีแม่ตะเคียน100 ปีนะคะ
ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
มาที่นี่มาทำบุญได้นะคะผ่านมาสองพี่น้องสุพรรณบุรี
ได้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองปรารถนา
มีชูชกด้วยนะคะ
ก็จงตั้งใจรับพรคุณโยม ภวันตุสัพพมังคลัง
พระพิฆเนศ พระ ตรีมูรติ
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน
แม่ตะเคียนพันปีนะคะ
พันกว่าปี
พันกว่าปี บอกว่าวัดท่าเจดีย์เลยมาวัดท่าเจดีย์นะคะ นอกจากเหมือนกับได้ไปหลายๆประเทศแล้วเนี่ยยังมีที่ให้บูชาทั้งหลายอย่างทั้งท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่ ชูชกแล้วก็แม่ตะเคียนพันกว่าปี นะคะท้าวเทพทันใจพระโพธิสัตว์กวนอิมครบหมดนะคะ ในหนึ่งที่เนี่ยสามารถเที่ยวได้ มากมายหลายแห่งทีเดียว